จังหวัดอุดรธานีมอบบ้านให้แก่ผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสาม พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บ้านเลขที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ หมู่ที่ แปด บ้านหนองแหลม ตำบลหนองขอนกว้าง อำเภอเมืองอุดรธานี นายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานส่งมอบบ้านให้นางทองทิพย์สุขโสภา ราษฎร บ้านหนองแหลม พร้อมครอบครัว เพื่อทดแทนบ้านหลังเก่าที่ถูกเพลิงไหม้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การก่อสร้างบ้านของนางทองทิพย์ได้รับเงินสนับสนุนการก่อสร้าง แปดหมื่นหกพัน บาท ประกอบไปด้วยเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยของเทศบาลตำบลหนองขอนกว้าง สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท เงินจากกองทุนช่วยเหลือประชาชนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองอุดรธานีจำนวน สองหมื่น บาท บริษัทสีไทยใหม่ ห้าพัน บาท โครงการนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานี สองหมื่น บาท ได้รับการสนับสนุนชุดช่างจากกรมทหารราบที่ สิบสาม มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ และชุดช่างจากสมาชิกอาสารักษาดินแดนหรืออส และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบกองอาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองอุดรธานีที่สองและช่างจิตอาสาในหมู่บ้านร่วมกันก่อสร้าง ทั้งนี้เป็นการสนองนโยบายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขช่วยเหลือผู้ประสบภัยและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน พร้อมทั้งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสร้างบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ที่ไม่มีบ้านตามแนวคิดไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง